โยก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่กับรายการ AGENT GAMING วันนี้ผมจะมา cast เกม Mask Rider Faiz ครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาลุยกันต่อเลย อันนี้ไม่ใช่ฮะอันนี้ตัวอย่างนะผมเข้าเกมไปแล้วโอเคมาเดี๋ยวมาลุยกันต่อนะท่านผู้ชม มา เปลี่ยนตัวละครบ้างผมจะเล่นเป็นปีศาจบ้างมาหรือจะเล่นไรเดอร์ดีวะ ไรเดอร์มันมีอาวุธเยอะนี่หว่า งั้นผมจะเล่นเป็นไรเดอร์มา ไม่ผมจะเอา อะไรดีว่าที่ยังไม่ได้ใช้ ดูก่อนดิ อันนี้แล้วกัน ลุยแปลงร่าง มาผมจะเล่นเป็นไรเดอร์ก่อน จะหาอันที่ยังไม่เคยใช้ครับผมมา แปลงร่าง ถีบเข้าให้เอามา เอามา ถีบ มาสไลด์หนอนถีบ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  เอา มาตีเลย มา ready สนับมือ Execution เอาแล้วนะ ชาร์จนอนเลย ไปซะหมัดเดียวอยู่ โอ้โหถีบดีครับมา เอามาเตะเอาเตะ นี่ ถีบ ออกมา สกัดครับผมนี่ เฮ้ยโอ้โหโดนถีบ อะไรครับไม่โดน เอื้อจุก ขอถีบ เล่นแรงนะสัตว์ ready Execution ชาร์จแล้วนะ เอาละรับให้ดี ตัวเขาให้ไปซะ จบได้ละหนึ่งตัว มาละ เฮ้ยโอ้โหไม่ทันโอ้โหนี่แม่งเร็วถีบอะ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 ถีบไม่ไหวไม่ไหวอย่างงี้ต้องปืนไอ้นี่เฮียนี่ไอ้เฮียนี่แม่งเร็ว ถอยก่อนถอยก่อนถอยถอยไอ้นั่นไงโดน ไม่โดนอีกแล้ว เอาไปแดกลูกปืนสัตว์เอาลูกปืนไปแดกเอาลูกปืนไปแดก เร็วดีนักสัตว์มา เจอลูกปืนกูเป็นยังไงสัตว์ เอาไม่ทันแล้วครับผมใช้ก่อน Ready พร้อมแล้ว เอาละ Execution อ๋อ ไป ตายซะ นั่นแหละร่วง โอ้โหถีบก่อนเลยครับเฮ้ยแม่งเปิดกูก่อนอะไรครับอะไม่ปืน single mode มา เอามา มา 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 เฮ้ยโอ้โหสไลด์หนอนเฮ้ย ถีบถีบ นี่โดนหนึ่งนัด เอามา เป็ดโอ้ ready พร้อมละ เอาละ ชาร์จ เอา เรียบร้อยเข้าเป้า มาโอ้โหคู่ปรับเลย ไม่ไงมา ไม่ไงมา เฮ้ย ปืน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  ไม่ไง มาอะไรครับไม่โดนเฮ้ย โดน เอามามา มา ปืนก็ ยิงแม่งรัวๆไม่สนใจครับผม เอาละ ready โอเค ติ๊กจัด เอาละ ตาย ล่วงไปซะ โอเคมาถีบเฮ้ยโอ้โหแม่ง ถีบออกมาถีบปืน มา เฮ้ยโอ้โหแม่งนั่ง เฮ้ยอีกแล้ว โอ้โหแม่ง โหดเกินไปแล้วนี่กัดเอาลูก ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้โอ้ มันเฮ้ย ไอ้โอ้นั่นใช้ดาบแล้ว อะไรแล้วกูเฮ้ยโอ้โห เอามามึงมีดาบกูมีปืนนะสัตว์ปืนได้เปรียบกว่าอะไรครับ มาเดี๋ยวเล่นไม่ตายแล้ว พร้อมแล้ว ไอ้คริสเตียน เอาแล้วนะ ตาย นั่นแหละสวย ใส่ต่อไป อ้าวไข่สาบเหมือนเดิมโอ้โหเฮ้ยโอ้โหแม่งเข่า ยังไม่ทันตีเลยสัตว์เฮ้ยไม่ไง เอามาอันตรายว่ะ ปืนถอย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 ไม่แน่ เอามา หมั่นไส้สัตว์ มา มา เอามา มันใช้ก่อนวะ อ้าวผมยนต์ด้วย เอาไง ประกาศดีครับ ไม่ได้แดกหรอกครับ ไม่โดน แวบหลบได้ ตากูสวนคืนบ้าง ready มาแล้วพร้อม Extreme โดนคุณแน่ ไอ้ มันไส้แบบ เฮ้ยสี่บเฮ้ย สี่บสี่สี่บสี่บปืน มาถอยถอยถอยยิง มา มา อะไรครับยัง เอ้า พาเลศึก ready ไม่ตาย พร้อมละ Extinction อ๋อ เฮ้อ เย้ ไอ เอามาเดลต้าเอามาขี่ครับผมไม่ โอ้โหแม่งสู้อะ โอ้โหสู้แม่งสู้แม่งสู้ท่านผู้ชมนี่เดลต้าแม่งสู้นะ มา ปืน ถอยก่อนโอ้โหแม่งสู้อะมา อุ้ยโอ้โห อุ้ย โอ้แม่ง นี่ไง มาสู้เหรอเดลต้าฮะ ไอเซนเซนี่มันขี้ขลาดไม่ใช่เหรอฮะทำไมฮะนี่มึงสู้อ่ะฮะนี่ไง มา ready มา ขอตั้งหมัดหน่อยนะเดลต้ามา รับให้ดี ไอ้ นี่เอาตั้งหมัดหมันไส้ โอ๊ยไม่ไงไม่ไงมา ไอ้ ปืน ถอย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 เฮ้ยโอ้โห ขี่วะขี่วะขี่ยิงไม่ไงถอย มา ready ทำให้มันจบๆไปเลยดีกว่า Extreme Charge เอาละ เจ้ จบสักที
ふん。
กูไปละกลับบ้าน <laughs> จบ ผลสรุปคะแนน
上の上ですね。
นี่ผลคะแนนผมเป็นไงโอ้โหโคตรเทพสัตว์โอเคก็จบไปอีกตอนนึงแล้วผมก็ KAMEN RIDER FAIZ ก็ไม่ใช่เป็นแบบแนวเนื้อเรื่องอะไรหรอกเป็นเกมแบบแนวยิงแอบต่อสู้สนุกสนานนะโอเคถ้าใครชอบนี้ก็ขอฝากกดไลค์แล้วผมสำหรับรายการ Agent Gaming ของตัวเราไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม